สวยคือคนเหรอวะ
อ้าวเฮ็ดหยัง
ผมไปเก็บดอกรักครับ
เก็บดอกรัก
แมน
ดอกจังไดคือเป็นจูมสิ
มันยังไม่บาน
โอ้ยังวันบาน
อ่านี่ว่ามาอ่อนซ่อนโอ้เยี่ยงผู้หญาผู้ยิ่งนี่คนเดียวกับรักเดียวใจเดียวแต่ว่าห้างแกก็ถือบังคับกับนี่ เห็นดอกไม้แล้วก็คิดเห็นเรื่องที่มันน่าสังเวชทางเทียเกี่ยวกับนางวันทองโมลากากี
ฮะ สองใจ
จังวันทองนี่บ่น่าสิประหารเล่าดิ
จังซั่นเป็นจังไดคือว่าจัง
แม่น เอาเราเป็นคนดีอยู่ ใส่ร้ายเล่าว่าเราเป็นคนเป็นหญิงสองใจนางโมลาเป็นจังซั่นซี่นะที่จริงมันบ่น่าสิประหารเล่าดอกเสียดายของ
พี่น้ำพี่น้ำ
คนสวยเนาะโอ้
มันโซอีหยังกันวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสเลย
บ่แม่นวันทอง
ฮะ
วันทองสองใจ
วันทองติ
แม่น
เว้าเรื่องพันทองนิทานปรัมปราเพิ่นว่า
โอ
ผมยาวมาเห็นดอกรักคิดฮอดวันทองซั่นเนาะ
้ ติโอ้ ผมสงสัยว่ามันมันนิยายปะล่ำปะล่าหรือมันเรื่องจริง
ผมก็ว่ามัน มันบ่น่าเห็นจังซี่ดอกคุณถาวร
เป็นเรื่องจริงไหมจะอิงนิยายปู่ย่าตายายเราขานนานมา
เดี๋ยวเขาเล่ากันมานะ
แม่นอืม
เออเว้าแล้วนี่เว้าถึงนั่งสีดานี่
บ่แม่น
ฮะ
วันทอง
ฮะ
สีดาคนละเรื่องครับ
บ่แม่นติ
บ่แม่น
คนละเรียงคนละเรียงเดียวกัน
เออ
ติ
พระพระรามพระลักษณ์พุ่นล่ะ
โอ้
<laughs> ราม
โอ้นางวันทองนางวันทองบ่ผิด
เออวันทอง
บ่ถึงนางวันทองนี่ ถูกประหารติ
ศึกประหารครับ
ไม่หยังคือต้องประหาร
พญาพันวษาแล้ว
คือต้องประหารแล้ว
หาว่าเล่าสองใจแล้วครับ
ติ
อืมบ่ผิดนะครับ
เว้ยมันสองใจติคุณจอด
อุ้ย บ่แม่นนะเดี๋ยวมึงเฮาก็มีใจเดียวนี่ล่ะ
ติ
เออนางวันทองมันมีสองใจได้
คือถูกประหารขนาดในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องเนี่ย ในเรื่องมัน
จังไดนี่
ถามมึงถามมึงเนี่ยน่ะ
หลายแนว บังคับ ผัวตัวซึ่งอย่าเล่งเขาเนี่ย
เออ
ขุนสร้างนี่จังไรเนี่ย
ติ
ทางหัวติ
เออ เออตัวว่าขุนแผนไปรบเขาขาดตายแล้วแย่แสมาแล้วเธอถึงนี่เป็นมักวันทองมันเถอะ
โอ้ ไปไปไปหลอยเขา
เออลอยเขาแม่เฒ่าก็มักแน่เลยนะ
โอ้ ติ
เอามา
เอาง่ายๆว่าว่าง่ายๆวันทองบ่ได้เตรียมใจ
คนนี้เน้น ครับ
บ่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 มักจังแม่น
บ่บ่เป็นตาประหารทำมันบ่
ไม่ใช่
บ่บ่เป็นตาประหารเลยเห็นบ่คันว่าไปแล้วโอ้
แม่นแม่นครับมันทองสุดยอดดี
อันคันว่าถึงวันทองซ้ำนั่นถือประหารนี่ผมว่านี่สมัยก่อนพยังก่อน
พญาพันวษา
พยังภาษา
อืม
คันเกิดมันมาอยู่ยุคนี้นี่ มันสิบ่ตายเบิดประเทศติ
บ่ยังจังเฮียนครับ
เกิดมาปกครองสมัยซุมื้อเนี่ย
เออ
โอ้ย
บ่ยังจังเฮียนว่ะ
เป็นหยังเป็นหยัง
เองประเทศมามันสิไปเหมือน
อยู่อยู่เฮียนก็สิบ่ยังหาลางเที่ย
ที่ ที่
เออหาลางเที่ยบ่มั่นใจ
ว่ายังไงสองใจเบิดประเทศติบ่ว่าใจหลายตายดิ
หลายเว้ย ผมมันเป็นซั่นครับส่วนมาก
ว่ายังไงสองใจหลาย
อย่าไปเสียลายขึ้น
แม่นครับอืม
เฮ้ยไปใส่ได้เถอะเว้ย
หลายอย่าไปเสียลายครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่แม่นดอกมันบ่แม่นดอก
ครับ
สมัยนี้
มันบ่แม่นดอก
ท่าน
อ่า
นิทานปรำปราอย่าไป
เออ
อ่า
เสียลายเพิ่นบ่ได้ผู้ใจเดียวก็มีหลายอยู่
หลาย
อืม
สมัยนี้บ่ค่อยมีแล้วครับ
สมัยนี้
เดี๋ยวนี้เขาว่าประหารกันแล้วครับ
เอาเอาเอา ใครสงสัยแล้วเนาะ
ใช่แต่ละ
ไปไปไปมันไปใครสงสัย
โอ้
โอ้ย
อ่า
สารบันเทิงสารบันเทิง